บรรยากาศแบบนี้ยังมีอยู่
นั่งหลังคารถ
นั่งหลังคารถยังมีอีหลีมีมีมี
เจ้าหูเรื่องหมดเลย
แม่เอาเหรียญมาถือว่าแม่จะทำบุญ
มื้อนี้พามาวัด
หันหน้ามาดิ
วัดเอียงก่อน ฮะ
จากเล็กมาดูน้ำ
วัดเอียงก่อน
วัดมโนอะไรไม่รู้
วัดมโนลมเออมื้อนี้เข้ามาวัดมโนลมครับใส่สุดแดงมา
เออหมอได้ล่ะเบื้องฟ้ามันก็สี
เออปลากับสีแดงพอดีมาจากงานแต่งครับ ไม่บ่ได้ มื้อนี้มาเที่ยววัดวัดจังหวัดนะ
วัดภูมโนรม
วัดภูมโนรม นี่ครับเพิ่นจะผูกผ้าแดงเต็มไปหมดเลยครับ แล้วพวกมาคนที่มาคนที่มากับใส่เสื้อแดงพร้อม
เออโอ้นี่เอาครูว่างดี อันแน่ครูว่าง
นี่ครับ โอ้แดงไปหมดเลย
ไปไหม ไปไหนบ้าง
ก่ออะไรดิ ก่ออะไร นี่ครับกำลังถ่ายรูป
หนึ่งสอง สอง สอง
เดินทางปะ
สอง
จับอะไรจับอะไร
จับอะไรมาจับ ไป ได้ปะ
นี่ครับ
ได้ไง
สีแดงไปหมด เอื่นว่าวัดอหย่างนะ วัดยังไง
โอ้ยวัดภูจันทร์
วัดวัดเรียกว่าวัดภูมโนรม
แม่นบอกถามเพิ่นดิ
นี่ครับโอ้ ผาแดงมันผูกสวยงามครับ อันนี้เขาเอิ้นนี่ยังครับนี่กล้วย
พันหมักเบงจ้ะ
ฮะ
พันหมักเบง
พันบักเบ้ง พันบักเบ้งว่านั่นเอาไป เฮ็ดหยังก่อนครับ
สักการะพญานาค
สักการะพญานาคครับ มาทำบุญครับนี่ครับกับเจ้าอุ๋ย นี่คือวัด โอ้ผุนครับผาแดงครับ นี่เขาอยู่จังหวัด มุกดาหาร อำเภอเมือง แม่นปะ โอ้อัศจรรย์ผาแดงครับ นี่ครับเพิ่นมาบูชาพญานาคเดี๋ยว ผาแดงผูกตาม ลาวเลด นี่ครับพญานาค อืมพญานาคครับพญานาค มีโอกาสได้มาจังหวัด มุกดาหาร ครั้งแรก ครั้งครั้งก่อนน่ะมามาผ่านซื้อ อืม ผาแดง โอ้ผาแดงเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็ถ่ายแต่รูป
อ้าว
เออ มาแบบโทนแดงบ่พอมาเจอผ้าแดงนี่
ชุดแดงยังไม่พอ
เออมาเจอผ้าแดงนี่ ไปเลยคุณนาย ได้มารับชมแล้ว
สู้ๆค่ะ
โอ้เอายาดมมาพร้อม
เขาก็ไม่ไหว
อืม
อายุวัยรุ่นแต่กระดูกวัยชรา
โอ้อย่าว่าวัยรุ่นเถอะเว้ย
<laughs> อ๋อ หมดแล้วไหม
นี่ครับหางพญานาค ติดตามต้นไม้มีแต่ผาแดง พญานาค อันนี้เป็นน้ำพุ น้ำบ่มี
สอง สอง
อันนี้สร้างภาพครับ
หนึ
สร้าง่ภาพสร้างภาพถือถือบังคับถ่ายบ่นี่
งสอง สามนั่นตอนนี้มีแน่ละครับ
โอ้ถือเขาบังคับถ่าย
อืมแมน
อ๋อครับ
อาศัยทางเขาทางออกเขาเด้
อ๋อ คุณนายนี่ก็
เอา
แค่แค่
<laughs> บ่ทันได้ตั้งท่าว่าซั่น
เอาเอา
เออเพิ่นถ่ายแล้วแล้วบ่ทันตั้งท่าอยู่
เอาหนึ่ง
ไม่ดูแล take care เลย
โอ้ยแต่แค่แต่เรื่องถ่ายรูปเนาะโอ้ย
เออเห็นเห็นเห็นแล้ว
โอ้
เงิดหลาย
ยธรรมดาแล้วเนาะ
นี่พญานาคครับโอ้งาม
แค่สินี่แหละ
หนึ่ง สอง action
โอ้ยเนาะ
หนึ่งสองสามอ่า
โอ้ยเนาะ
โอ้มันมืดว่ะ โอ้ยมันบ่มืดเด้
โอ้ยไม่เสียฟรีบ่ได้มาเนาะ นี่แหละครับความงามเอามาเบิ่งเด้อผู้ใดสิมาเบิ่ง เมื่อกี้ขึ้นไปนั่นลืมถ่ายอยู่นี่อยู่นี่เป็นวัดเด้อครับ มีพระพร้อม
โอ้ยเออ
มีเณรมีเณร น่าสิเป็นโรงเรียนนำล่ะอยู่นี่
สวยอยู่นะแต่ไม่สู้แดด
หนึ่งสองสามอ่าอ่าลูกลูกนี้ลูกนี้อ่าหนึ่ง สอง
ต้นนี้ไอ้นี่ไม่พอ
โอเค โอ้ฮ้อน ฮ้อนแดด
นี่ครับ เรากำลังจะไป ขึ้นไปจุดชมวิวจากรอบเนี่ย ไปถ่ายคลิป
ไปเลยไปได้
จะมีมีมีองค์พระครับพระองค์ใหญ่อยู่นี่ใช่ละ นี่ครับทางเขาทางมาแต่มื้อนี้ฮ้อนแดด ร้อนซะเหลือเกินวันนี้ จะเป็นเป็นพระลานหินครับพระลานหิน ให้คนยาง พระเนตรพระพุทธบาทจำลองพร้อม นี่ครับ พระพุทธบาทจำลอง นี่ถังขยะ ทางลงมาจะเป็นระฆัง ระฆังสองฝั่ง นี่ครับเป็นระฆังครับคุณหอพญานาค สั้นนี่ก็เป็นระฆัง นี่ครับ นี่จะเป็นสวนหย่อม ฟังพุ่นขึ้นเป็นหอดูเบื้องประเทศสปปไอสปปลาวครับ ต้นซากุระ ซากุระเมืองไทย อ่ะเดี๋ยว นี่เป็นหอดู ความงดงามของประเทศสปปลาว ขึ้นสูงครับอ่ะ อันนี้ผมอยู่ต่ำครับ นี่ครับหอ ขึ้นไปมาแล้วผมบริไทยนี่ฮะเบื้องอยู่นี่ก็เห็นครับสปปลาว เมืองมุกดาหาร ฟังผลเป็นน้ำโขง น้ำโขง อ่าเกาะยังบุนี่นี่อยู่บงมุกดาหารนี่จังหวัดมุกดาหาร นี่ว่างประเด็นสะพานครับสะพาน สะพานมิตรภาพไทยลาว นี่ครับ น้ำโขงประเทศลาว อืม อยู่ในวัดนี่ พระองค์ใหญ่
ตรงนั้นสวยๆวิวตรงนั้น
น้ำเบิดเลยเลยครับน้ำอันโมมี่มือนี่แต่ว่าจุดอื่นมีเบิดเลยลานพญานาคลานเจดีย์ชั้นสี่องค์พระใหญ่มีหมดครับ จุดนี้พอดีไม่ได้ลงน้ำเดินไปลานพญานาคก็มีครับแต่หันน้ำเงินเด้อ
มีองค์หน่อยองค์ใหญ่ครับอยู่นี่
มีเหรียญไหม
อืม
มาเป็นระเบียบความเหรียญเดียวขอขอไปเรื่อยๆ